สวัสดีค่ะ คุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก สำหรับวันนี้ ยายก็นำกอของว่านนางคุ้ม หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านมาฝาก เป็นว่านที่อยู่บ้านของคนรู้จัก ที่ยายไปเห็นแล้วอดนึกถึงท่านผู้ชมไม่ได้ ก็เลยนำมาฝาก ว่านนางคุ้มนะคะ เป็นว่านมงคลที่คนในสมัยโบราณ หรือแม้แต่คนสมัยนี้ นิยมปลูกกันมาก แต่ในสมัยโบราณนี้จะเห็นว่ามีปลูกอยู่ทุกบ้าน เนื่องจากมีความเชื่อของความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะในเรื่องของการคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ โดยนิยมปลูกไว้เพื่อช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี และมีความเชื่อว่าจะช่วยสามารถป้องกันอัคคีภัย ช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยให้รอดพ้นจากการถูกไฟไหม้ เชื่อไหมคะท่านผู้ชม จากการที่ยายสังเกต ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหรือว่านนางคุ้ม 2-3 กระถางที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ยายดูถึงขนาดว่ามีอะไรอยู่ในกระถางทำไมถึงสวยแบบนี้ และก็สามารถสรุปองค์ความรู้จากตรงนี้ได้ จากการที่สอบถามเจ้าของของเขาด้วย และจากการที่ยายสังเกตว่านนางคุ้ม 2-3 กระถางนี้ ในดินปลูกไม่ได้ผสมอะไรเลย ไม่ได้ใส่ขี้วัว ไม่ได้ใส่ปุ๋ยชนิดอื่น ด้วยความที่ว่านชนิดนี้เขาจะเคยเจริญเติบโตตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว ส่วนกระถางที่ใส่หรือที่ปลูกว่านนางคุ้ม 2-3 กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่ใหญ่มากๆ เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์ เหมาะสำหรับการขยายตัวของหัว เพราะว่านนางคุ้มมีลักษณะของต้นที่งอกจากหัวที่มีหัวคล้ายกับหัวหอมนะคะ เป็นหัวที่ใหญ่มากๆเลย เพราะถ้าใส่กระถางเล็กๆ ว่านนางคุ้มเขาก็จะหาอาหารได้ไม่ง่ายเลย แต่เมื่อได้รับกระถางที่ใหญ่ๆ เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตสร้างอาหารที่อยู่ในหัว และอาหารที่เยอะๆในหัวนั้นก็จะส่งขึ้นมาเลี้ยงต้น เลี้ยงใบ และเลี้ยงดอกเขาได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ส่วนดินที่ปลูกในกระถาง ยายสังเกตแล้ว ไม่ใช่ดินปลูกที่ซื้อจากตลาด แต่เป็นดินปลูกที่ เหมือนกับเป็นดินที่ใต้ร่มไม้ของบริเวณบ้าน เพราะสังเกตแล้วเป็นดินร่วนผสมดินทราย ซึ่งดินชนิดนี้เหมาะสำหรับปลูกพืช แล้วก็มีการระบายน้ำดี น้ำไม่ขัง และการให้น้ำของเขา เขาก็ลดให้พอเปียกเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่านชนิดนี้ไม่ค่อยชอบ พื้นที่ชื้นแฉะ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าควรระวังไม่ให้มีน้ำขัง และระวังการเกิดน้ำค้าง เพราะจะทำให้หัวว่านนั้นเน่าได้ และจากการสังเกตตำแหน่งที่เขาวางกระถางว่านนางคุ้มไว้นะคะ เป็นจุดที่ร่มโกกคือ โล่งโปร่งแล้วก็เย็นสบาย เพราะ ต้นไม้ประเภทนี้เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยชอบแสงแดดเท่าไหร่ เขาก็เลยปลูกในพื้นที่ที่มีแสงรำไรนะคะ ปลูกในพื้นที่โล่งแจ้ง และ สถานที่เขาปลูกก็คืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อให้ต้นไม้ใหญ่สามารถแผ่กิ่งก้านสาขามากำบังแดดได้ และช่วยได้ในระดับหนึ่ง เป็นพืชที่สามารถปลูกในแสงแดดรำไรหรือในที่ร่มได้ ในกรณีที่ปลูกในที่ร่ม แนะนำให้มีการนำกระถางของต้นมาตากแดดบ้างเป็นระยะ หรือ อาจจะจัดวางไว้ในที่ที่แสงแดดส่องถึงเพียงครึ่งวันในช่วงเช้า เท่านี้ก็จะช่วยให้ว่านนางคุ้มมีใบที่เขียวสด ออกดอกที่ดกมาก แล้วต้นก็แข็งแรงเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ว่านชนิดนี้นะคะ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมา ยายก็ ขอนำเสนอในส่วนของเรื่องเล่านะคะ บอกว่าในสมัยก่อน ชาวบ้านนี้ก็จะออกไปทำเรือกสวนไร่นานะคะ กันหมดไม่มีคนอยู่เฝ้าบ้าน และในบ้านที่ปลูกว่านนางคุ้ม พอมีคนเดินผ่านแล้วมักจะพบว่า ในบ้านที่ปลูกว่านนางคุ้มนั้น จะมีคนแก่นั่งอยู่ในบ้าน ซึ่งก็ไม่คุ้นหน้าและไม่รู้ว่าเป็นใคร สอบถามเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ความ ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ซึ่งจะพบเห็นได้บ่อยๆ หลายๆครั้งหลายๆคนจึงเข้าใจว่าเป็นผู้เฒ่าที่อยู่ในบ้าน คอยออกมาปกปักรักษาบ้านในช่วงที่เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้าน ให้บ้านนั้นปลอดภัยจากอันตราย จากโจร จากขโมยนะคะ และมีความเชื่อว่าหากต้องการปลูกว่านนางคุ้มไว้ที่บ้าน ควรปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน ไม่ว่าบ้านจะหันหน้าไปทางทิศใดก็ให้เน้นปลูกที่หน้าบ้านเป็นหลัก และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงของคนที่ยายรู้จักและเป็นคนเก่าแก่ ในสมัยก่อนนะคะ การเดินทางจะต้องเดินทางด้วยเท้า เพื่อจะลัดท้องทุ่งนาไปสู่ถนนใหญ่นะคะ บ้านของท่านคนนี้อยู่บ้านนอก และบ้านของท่านก็ปลูกว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน บ้านของท่านคนนี้อยู่ใกล้กับถนนใหญ่ แต่บ้านของคนอื่นจะต้องเดินผ่านบ้านของท่านเพื่อมาที่ถนนใหญ่เช่นกันนะคะ บ้านนอกสมัยก่อน บ้านในชนบทสมัยก่อน เขาสร้างบ้านติดๆกันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็แต่ละบ้านเขาก็จะไม่มีรั้วบ้านที่เป็นกำแพงปูนเหมือนสมัยนี้ ก็จะมองเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ส่วนบ้านของคนรู้จักคนนี้ หน้าบ้านของเขา เขาจะปลูกว่านชนิดนี้ไว้ และหน้าบ้านก็มีม้านั่ง มีตุ่มที่ใส่น้ำวางไว้ ซึ่งสมัยโบราณหรือสมัยก่อน ก็จะเห็นภาพเช่นนี้อยู่ทั่วๆไป ก็อย่างที่บอกนะคะ บ้านของคุณตาท่านนี้อยู่ติดถนน บ้านของคนอื่น ถ้าจะเดินมาที่ถนนใหญ่ จะต้องผ่านบ้านของคุณตาท่านนี้ และหลายๆครั้ง ใครที่เดินผ่านบ้านของคุณตาท่านนี้ ก็จะมองเห็นว่ามีตาแก่ๆนั่งอยู่ม้านั่งที่อยู่หน้าบ้าน และตาแก่ที่นั่งอยู่หน้าบ้าน คนที่เห็นเขาก็ไม่คุ้นเคย ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน แต่เขาเห็นอยู่บ่อยมาก นั่งอยู่บ้าน และก็เป็นคำถามว่า ตาแก่ที่นั่งอยู่หน้าบ้านน่ะเป็นใคร แล้วก็มีการมาสอบถามที่เจ้าของบ้านด้วยนะคะ แต่คนในบ้านก็จะให้คำตอบไปเหมือนกันว่า ไม่รู้จักและไม่มีคนแก่อยู่ที่บ้าน เนื่องจากทุกๆคนในบ้านออกไปทำนาออกไปทำสวน และไม่มีใครเฝ้าบ้านเลย หลายๆครั้งที่มีคนมาถาม และก็มีการยืนยันว่า คนแก่คนนั้น จะชอบเอาผ้าขาวม้าพาดบ่า นั่งอยู่บนม้ายาวหน้าบ้านนั่นเอง นอกจากมีการมาถามแล้ว บางคนก็บอกว่า เคยถามตาแก่คนนั้น แต่ตาแก่คนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่หันหน้ามายิ้มให้ แต่ก็ไม่ได้พูดกัน ซึ่งก็เป็นที่สงสัยของใครหลายๆคน ว่าที่บ้านไม่มีคนแก่ แต่ว่ามีคนแก่มานั่งแล้วหลายคนเห็นได้อย่างไร และคนรู้จักคนนั้นท่านก็เล่าว่า หลังจากนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหากเจ้าของบ้านไม่อยู่ หรือบ้านของท่านไม่มีใครอยู่บ้าน ก็จะต้องมีตาแก่ใจดีมานั่งเฝ้าบ้าน ให้อยู่เป็นประจำ ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่ทราบกันดี มีพยานยืนยันได้ แทบจะทั้งหมู่บ้าน ก็เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนที่ปลูกว่านชนิดนี้ ว่านชนิดนี้นะคะ ถ้ายิ่งออกดอก คนปลูกจะยิ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อผู้ปลูก และเป็นเรื่องของความสิริมงคล ความปกป้องภัยพยันตราย ปกป้องในเรื่องของไฟไหม้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีในความเชื่อ ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ แต่การเชื่อก็ควรจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง การปลูกว่านนางคุ้ม คุ้มภัยให้ผู้ถือ คนเขาลือว่าว่านชนิดนี้มีความขลัง จะเท็จจริงอย่างไรให้เราฟังครั้งไม่ครั้งสุดแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะคะ สำหรับวันนี้ยายขอบคุณและสวัสดีค่ะ